สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนัน สตอรี่นะคะ วันนี้มาดูบอนดำกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาดูปัญหา ของศัตรูนะคะอันนี้คือบอนดำนะคะนี่ต้น baby เขานะ ลักษณะของบอนดำก็จะมีหลายอย่างเนาะ หลายอย่างแบบ หลายอย่างหลายชนิดนะคะ ใบก็อาจจะมีเขียวบ้างเขียวอมดำบ้างนะคะสำหรับบอนสีแม่กำนัน บอนดำแม่กำนันต้นนี้ก็คือ ลักษณะใบ ก็จะ มีสีเขียวอมดำนะคะนี่คือหน้าใบค่ะอันนี้คือลูกเขานะเบบีเนาะ มาดูใบใหญ่เขาก็แล้วกันเนาะเขาจะมีใหญ่ลักษณะบอนดำนี่จะใหญ่นะคะนี่ อันนี้คือใบใหญ่เขานะคะใบใหญ่มาก อันนี้จะใบไม่เรียบนะคะ นี่ลักษณะของบอนดำอันนี้ก็คือมี หน้าใบก็จะมีสีเขียวอมดำนั่นแหละอมดำเขียวถ้าเขาถูก แสงแดดเนาะเขาก็จะดำนะคะ นี่คือหน้าใบนะคะจะไม่เรียบ อันนี้จะไม่เรียบนะคะอันนี้ นี่ จะมีหน้าย่นๆแบบนี้นะคะหน้าใบกระดูกสีเขียวค่ะกระดูกใบสีเขียวกระดูกตรงกลางก็จะใหญ่หน่อยนะคะ ก็จะมีกระดูก ย่อยออกเป็น แบบนี้นะคะดูแบบนี้นะคะนี่ลักษณะ ปลายใบก็แหลมนะคะ หูใบยาวมากค่ะเพื่อนๆหูใบยาวแล้วก็ ชิด นี่คือหูใบนะคะไม่ชิดธรรมดานะคะนี่ ชิดแบบว่า ชิดกันแบบนี้เลยนะคะเนี่ยไขว้กันเลยนะคะไขว้กันเลยอันนี้คือหูใบนะคะ ยาวมากค่ะยาวถึงสะดือเนาะตรงสะดือก็จะมี เห็นจุดสีดำเนาะ นี่นะคะสะดือสีดำนะ ใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ใบล่าสุดเนาะอันเนี้ย จะเป็นขึ้นๆหน่อยนะคะอันนี้คือหน้าใบนะคะมาดูหลังใบ นี่หลังใบเป็นสีดำเลยค่ะเพื่อนๆหลังใบสีดำแล้วก็สวยมากเห็นกระดูกได้ชัดนะคะเนี่ยกระดูกชัดเจนมากเลยอันนี้คือหลังใบนะคะ สวยมากนะคะสำหรับบอนดำต้นนี้ ก็ อาจจะเป็น ก้านใบก็จะสีดำนะคะอันนี้ก็คือสีดำผีเลยวันนี้มาดูปัญหานะคะแม่กำนันให้ดูปัญหาค่ะวันนี้พบปัญหาบอนต้นนี้บอนดำต้นนี้อยู่ที่ภูกระดึงนะปกติแม่กำนันอยู่เลี้ยงหลานอยู่โคราชเนาะแม่กำนันบ้านอยู่ภูกระดึงอยู่ก็จริงแต่ว่า ไปอยู่ที่โคราชนะคะ ทีนี้พอกลับบ้านมาก็เจอปัญหานะคะ เพราะว่าพ่อกำนันก็ไม่ค่อยได้ดูแลเนาะไม่ค่อยได้ดูแลสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็พบปัญหา ที่แม่กำนันเคยทำคลิปไปปัญหากับไข่แมงมุมนะคะ เพื่อนๆแมงมุมมันเป็นศัตรูตัวร้ายจริงๆนะคะ นี่มาดูลักษณะใบบอนเรานะคะ อันนี้ก็คือโดนไข่แมงมุมทำลายไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆอันนี้ก็คือให้ดูน้ำจิ้มก่อนเนาะอันสาหัสกว่านี้ก็มีนะคะเนี่ยอันนี้ก็คือแบบมาดูใบนี่นะคะเนี่ยถ้าแมงมุมจับ แบบนี้นะคะอันนี้นี่เลยอันนี้ชัดไหม นี่นะคะเนี่ย นี่ก็คือแมงมุมนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือไข่แมงมุมเห็นไข่เขาไหมคะเนี่ย อันนี้ไข่แมงมุมนะคะเนี่ยเขาจะทำลายใบบอนเราจะเป็นแบบนี้เนาะ ไม่ใช่ว่าใบบอนหรือใบไหนๆก็เป็นแบบนี้นะคะถ้าแมงมุมเขาได้ขึ้นนะคะ นี่เขาจะเปลี่ยนไปเลยอันนี้คือ เนี่ย เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะหน้าใบหลังใบนะคะ อันนี้ลักษณะของ แมงมุมที่มาทำลายใบไม้เราก็จะเป็นแบบนี้นะคะไม่สวยเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยใบเขาจะเป็นซีดๆแบบนี้นะเนี่ยเขาเกาะอยู่แล้วเขาก็ไข่เนาะอันนี้ยังไม่สาหัสเท่านะคะเดี๋ยวแม่กำนันจะพาไปดูที่สาหัสกว่านี้นะคะนี่นะคะเพื่อนๆ มาดูกันเลยนะคะใบที่สาหัสที่สุดสำหรับแมงมุมใครว่าไม่ใช่ศัตรูตัวร้ายของบอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีต้นไม้มงคลหรือต้นไม้อะไรก็ช่างเนาะเนี่ยถ้าเขาได้ขึ้นอันนี้คือสาหัสแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ เกินเยียวยาแล้วค่ะเห็นไหมคะ นี่ เห็นใยไหม นี่อันนี้คือบอนดำนะคะเห็นไหมไข่เขาก็จะเป็นสีแดงๆเขาทำลายใบไม้เราขนาดนี้เลยนะคะเพื่อนๆอันนี้น่ะ นี่นะคะเนี่ย อันนี้นะเนี่ยใยแมงมุม ดูนะคะเนี่ย เห็นไหม นี่นะคะเนี่ยถ้าเราไม่ป้องกันแล้วก็รักษาตาม ที่แม่กำนันได้ทำคลิปไปนะคะ ป้องกันเขาก็จะเป็นแบบนี้เป็นสภาพนี้นะคะเพื่อนๆเห็นสภาพบอนแม่กำนันไหม ต้นนี้อยู่ที่ภูกระดึงไม่ได้รับการดูแลไม่ได้รับการดูแลเลยนะคะเพราะว่าแม่กำนันไม่อยู่เนาะเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหม เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ใบล่าสุดนะ ดูนะคะดูนะคะ ดูนะคะเนี่ยนะคะ อันนี้ มันเกินเยียวยาหรือเปล่า แม่กำนันก็ไม่รู้นะน่าจะเกินอยู่เนาะ เนี่ยเขาจะฟื้นคืนมาให้แม่กำนันไหมนี่นะคะ เห็นไหมคะเนี่ยเขาจะเป็นใยแบบนี้นี่นะคะที่แมงมุมที่แม่กำนันบอกว่าให้ระวังให้ตรวจตาดูถ้าเห็นแล้วก็แม่กำนันทำคลิปไว้เนาะเนี่ย ป้องกันแมงมุมได้อย่างไรไปดูคลิปแม่กำนันได้นะคะ อันนี้คือเขาทำลายไปแล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะ ไม่ธรรมดานะคะถ้าแมงมุมเขาทำลายและในที่สุดเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่คือบอนดำนะคะ เนี่ยค่ะ ในที่สุดเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยถ้าเขาทำลายไปในที่สุด ถ้ารุ่นนี้แล้วป้องกันยังไงล่ะคะ มีวิธีการไหมแม่กำนันปศิวา <laughs> มีค่ะ วิธีการนะคะ รุ่นนี้ค่ะดูแม่กำนันจะทำให้ดูเนาะ วิธีการ ทำแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เรียบร้อยค่ะ วิธีการนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเกินเยียวยาเนาะเราจะเยียวยาเขาไม่ไหวแล้ว เนาะ เอาแบบนี้เลยนะคะ ตัดแบบนี้เลยค่ะตัดออกไปเลย ตัดออกไปเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้เนาะไม่ต้องกลัวนะเขาไม่ตายหรอกเพราะว่านี่เห็นไหมเขาแทงหลอดใหม่มาแล้ว เห็นไหมคะเนี่ย หลอดใหม่เขาก็จะมาแล้ว นะคะ อันนี้ก็คือตัดไปเลยนะคะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ เราไม่ต้องกลัวเพราะว่ายังไงเขาก็ไม่กลับคืนมาหาเราแล้วนี่แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย นี่นะคะ คือ วิธี ที่ดีที่สุดสำหรับต้นนี้นะ เพราะว่าเยียวยายังไงก็คงไม่ไหวแล้วเนาะเนี่ย ถึงเราจะชะล้างแบบไหนก็คงจะไม่มาแล้วเนาะ แล้วก็ ไฟเลยค่ะ ร้ายกาจมากนะคะสำหรับแมงมุมนะคะ ไม่ใช่ไม่ร้ายนะ เห็นไหมคะ แม่กำนันถึงบอกแล้วว่าให้ดูแลแล้วก็ป้องกันตามวิธีที่แม่กำนันได้ทำคลิปไปนะคะไม่เฉพาะแต่ต้นบอนนะต้นห่อเงินห่อทอง ถุงเงินถุงทองต้นบอนสีหรือต้นไม้มงคลอื่นๆถ้าเป็นไม้ใบเนาะ ถ้าเจอแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะถ้าเราไม่ป้องกันแล้วก็กำจัดนะคะถ้าเราพบแต่น้อยๆน่ะ สามารถที่จะชะล้างออกได้สามารถที่จะกำจัดได้ แต่ ถ้าขนาดนี้แล้ว การเยียวยา ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็ให้เขาขึ้น มาใหม่เนาะเห็นไหม นี่แหละค่ะเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้แม้แต่ต้นนี้เนาะเนี่ยเห็นไหม แมงมุมนะคะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมห่อเงินห่อทองนะ ถ้าเจอแมงมุมจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้ารุ่นนี้เราก็ยังพอได้อยู่เนาะ อันนี้พอได้อยู่นะคะ รุ่นนี้พอ ทำตามวิธีที่แม่กำนันเคยทำคลิปไว้ได้อยู่นะคะ ไปดูกันนะคะ ไปดูที่คลิปแม่กำนันได้เนาะย้อนหลังไปดูกันได้เลยนะคะ แม่กำนันเคยทำคลิปไว้อยู่นะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะแม่กำนันมาชี้ให้เห็นว่าแมงมุมร้ายกาจจริงๆค่ะ ถ้าโดน คุกคามหนักก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะที่รับชม คลิปนี้แม่กำนันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ